หวั่นโควิดลามหนักบิ๊กตู่สั่งสธ.เตรียมพร้อมล็อกดาวน์ทั้งประเทศสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนายแพทย์ทวีสินเผยนายกรัฐมนตรีสั่งกระทรวงสาธารณสุขจัดเตรียมหลักเกณฑ์การสั่งล็อกดาวน์จังหวัดหรือล็อกดาวน์ประเทศรองรับกรณีหากมีการระบาดในจังหวัดมากขึ้น ที่กระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 และโฆษกกระทรวงสาธารณสุขแถลงสถานการณ์โควิด -19 ว่าวันนี้ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งนายกได้เน้นย้ำเรื่องของมาตรการควบคุมสอบสวนโรคการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการดำเนินคดีใดๆดังนั้นขอให้พี่น้องเมียนมามีความมั่นใจ อย่างไรก็ตามขอย้ำว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้เพียงแต่มีการเตรียมหลักเกณฑ์เอาไว้ว่าจะต้องใช้อะไรเป็นตัวกำหนดถึงขั้นนั้นจะได้ไม่ต้องมีการสั่งการโดยพลการจากคนใดคนหนึ่ง นายแพทย์ทวีสินกล่าวอีกว่ามาตรการที่ดำเนินการในพื้นที่ไข่แดงที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งพบการติดเชื้อ 42% นั้นจะมีการตั้งรพ.สนามประมาณ 100 เตียงใกล้กับพื้นที่กับบริเวณหอพักหากมีการเจ็บป่วยจะดูแลตรงนี้ไม่ต้องออกไปข้างนอกสถานที่ทั้งนี้ ระบบสาธารณสุขจะจัดการดูแลตั้งแต่มีอาการเบาไปหนักไม่เอาผู้ป่วยออกมาข้างนอกส่วนคนที่อาศัยอยู่ข้างนอกก็ไม่ควรเข้าไปในพื้นที่มีเพียงแต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่มีความรู้และมีการสวมป้องกันอย่างเข้มข้นเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้อย่างไรก็ตามมาตรการนี้อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรตัวเลข 14 วันที่เคยนับกันนั้นอาจไม่สามารถใช้ได้อีก อาจจะต้องบวกเพิ่มไปอีกเพราะจะมีการติดเชื้อเป็นวงรอบๆออกไปอย่างไรก็ตามจะอยู่ในขอบเขตที่จำกัดพื้นที่เอาไว้ส่วนกรณี ที่มีผู้ออกไปข้างนอกแล้วในวันก่อนหน้านี้จากตัวเลขที่มีข้อมูลลูกค้าประจำของตลาดกลางกุ้งที่ติดตามได้ประมาณ 1,000 คนส่วนคนอื่นๆที่เป็นลูกค้าประจำนั้นสามารถแสดงตัวได้อย่างไรก็ตามเนื่องจากอาจจะมีข่าวปรากฏผู้ติดเชื้อตามที่ต่างๆซึ่งอาจเกิดขึ้นได้เพราะลูกค้าตลาดกุ้งอาจยังไม่รู้ตัวตั้งแต่แรกจึงได้มีการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆจึงอาจจะพบผู้ติดเชื้อขึ้นได้ดังนั้นขอให้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันไว้ก่อนและครอบคลุมกันทั้งประเทศนอกจากนี้จะย้ำเรื่องรถขนส่งสินค้าและคนขับขนส่งสินค้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยใช้มาตรการเช่นเดียวกับจังหวัดขอบชายแดน จะต้องตรวจสอบทั้งรถและคนขับอย่างเข้มข้น และความร่วมมือบริษัทขนส่งทั้งหลาย ดูแลคนขับและกระบวนการขนส่งให้ดีที่สุดทุกขั้นตอนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน จะได้นำสินค้าออกมาจากจังหวัดนี้เพื่อสามารถใช้ ชีวิตประจำวันกันได้ในเทศกาลปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคอาหารเพิ่มหรือไม่ก็ตาม อย่างไรก็ตามก็ต้องดูแลกันเต็มที่ อย่างไรก็ตามก็ต้องทำตามการควบคุมโรค ระบุโรคไม่ติดต่อทางอาหาร แต่ขอให้ปรุงสุก ร้อนสะอาด มาตรการทั้งหลายให้สถานศึกษาดูแลเด็กๆ รวมถึงการชุมนุมต่างๆ ถ้าต้องมีในช่วงนี้ก็ขอฝากเตือนไว้ว่าการสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่เวลาเหมาะสมที่จะเกิดการรวมตัว และพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับสมุทรสาคร หรือพื้นที่ที่สงสัยอื่นๆ อาจยังจะต้องมีการกลับมาใช้มาตรการการทำงานที่บ้านอีกครั้ง แต่สิ่งที่สำคัญอยากให้สวมหน้ากากอนามัย 100% หากเจอกันเป็นเพื่อนกันหรือคนแปลกหน้าไม่สวมหน้ากากอนามัยก็สามารถตักเตือนกันได้ เพราะแสดงถึงความห่วงใยไม่ใช่การต่อว่า ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ